จีมินก็กำลังจะไปเกาหลี Say hi
ตอนนี้เราถึงเมียงดงแล้วค่ะ นี่ อุ๊ย กิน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  อันนี้ชอบ อู้ อันนี้บรรยากาศค่ำคืนที่เมียงดงนะคะ
สวัสดีค่ะ AJ Family ค่ะ วันนี้นะคะจีมินก็กำลังจะไปเกาหลี ไม่ได้ถ่ายคลิปนานเลยนะคะ เพราะว่าลูกดูสิคะ <laughs> ซนมาก แล้วก็ดูแลเองนะคะ มีคนช่วยเลี้ยงแต่ว่าก็คืออลิสดูแลเองเกือบจะทั้งหมด เพราะฉะนั้นก็เลยค่อนข้างยุ่งมากๆ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวคุณผู้ชมเวียนหัว ว้าว มีเด็ก เด็กดูเครื่องบินนะคะ นี่ เด็กชอบเครื่องบิน เด็กคนนี้ นี่เด็กคนเนี้ย ยังไง จะไปไหนครับ จะไปไหน จะไปไหน โอ้โห เครื่องบิน จีมินชอบเครื่องบินมากค่ะ โอ้โห <laughs> อู้เออ เออ ชอบเครื่องบินสุดๆเลยคนเนี้ย อยู่บ้านก็เวลาเครื่องบินบินผ่านก็วิ่งจับ วิ่งจับเครื่องบิน โอ้โห กินอะไรครับ กินอะไร อาหารอร่อยไหม ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็มาเดินซูเปอร์ที่เกาหลีนะคะ แถวบ้าน จีมินกำลังหลับ แล้วก็ตอนนี้กำลังไปเดินหาซื้อแพมเพิร์สกับนมให้จีมินอยู่ นี่นะคะ ตัวแสบนอนหลับ <laughs> ตัวแสบนอนหลับ ดูสิเนี่ย <laughs> นี่นะคะ แพมเพิร์ส baby นะคะ มีหลายยี่ห้อมาก ของจีมินใส่ไซส์ M อันนี้จะเป็นอาหารแบบว่าเวลาเราไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ย ทำกินง่ายๆอ่ะ แล้วก็มีขนม ขนมของจีมิน เต็มเลย โอเคค่ะ เรามาแวะกินกาแฟที่ร้านแถวบ้านนะคะ <laughs> อร่อยไหม อร่อยไหมครับ <laughs> อร่อย ขนมเนี้ย มากี่ครั้งก็มากินร้านนี้นะคะ อร่อย มารอบนี้ก็คือโตแล้ว <laughs> มาครั้งที่แล้วยังนั่งไม่ได้ มาร้านนี้ อร่อยไหม อาหา กินเยอะเลยนะ Say hi ก่อน Say hi Say hi เอฟ ซี จีมินครับ ครับ <laughs> จุ๊บ <laughs> จุ๊บเหรอ ส่งจุ๊บเหรอครับ
ฮัลโหล ตอนนี้นะคะ เอาลูกไว้กับคุณย่าแล้วเราก็ <laughs> มาช้อปปิ้ง <laughs> เดี๋ยวเราจะไปไหนคะ
ไปเมียงดงครับ
เดี๋ยวเราจะไปเมียงดง ไม่ได้ไปนานมาก เมียงดง มาครั้งที่แล้วเราก็ไม่ได้ไปเมียงดงเนาะ เพราะว่าจีมินตัวเล็กมากก็เลยไม่ไม่พาไปนะคะ เพราะว่าอากาศหนาว แต่ทีนี้เดี๋ยวฝากจีมินไว้กับคุณย่าแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปเดินเล่นเมียงดงนะคะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศนะคะว่าในเมียงดงเป็นอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง มีอะไรน่าช้อปปิ้งบ้างนะคะ นี่ ตอนกลางคืนแถวบ้านโอป้านะคะ ตอนนี้ประมาณสามองศาเนาะ ก็หนาวแต่ว่ายังไม่มาก ฮัลโหล ตอนนี้เราถึงเมียงดงแล้วค่ะ นี่ เห็นไหม ว้าว นี่นะคะก็จะเป็นพวกเกาลักต่างๆนะทุกคน มีปลาหมึก ว้าว ข้าวโพดนะคะ อืม ตอนนี้ก็อยู่ท่ามกลางผู้คนนะคะ ที่เมียงดงนะคะ คนค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็อากาศไม่หนาวเกิน อุ๊ย
อันนี้ดังมาก
กิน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  อันนี้ชอบ นี่ ว้าว
สตรอเบอรี่เหรอหรืออันนี้
เอาสตรอเบอรี่
อร่อย딸기 하나
นี่ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะป้า
탕후루
ทังฮูดู thank you ว้าว นี่ อืม อร่อยแต่ว่า <laughs> หวานมาก หวานขึ้นตาเลย อืม แต่อร่อย สตรอเบอรี่บ้านเขาอร่อยมาก ร้านนี้นะคะ เป็นร้านที่อลิสชอบกินมากๆนะคะ กินตั้งแต่สมัยแบบสาวๆ ตอนเด็กกับอุป้าใหม่ๆนะคะ ตอนยังไม่มีลูก ก็คือร้านนี้เลยชอบมาก ก็คือจะเป็นไก่ย่าง เป็นแบบนี้นะคะ โอ้ น่ากินไหม นี่หน้าตานะคะ เป็นแบบนี้ อู้ อร่อยไหม
อืม
อันนี้บรรยากาศค่ำคืนที่เมียงดงนะคะ โอเคค่ะทุกคนเรามาเจอร้านอาหารแล้วนะคะ โอป้าบอกว่าอร่อยแล้วก็คนเยอะนะคะ ก็คือร้านนี้ โอป้าบอกว่าที่นี่ดังมากนะคะ ทุกคน นี่ทุกคน หนาวๆแบบนี้ต้องกินนี่ค่ะ นี่นะคะ ลดความอ้วนจากที่ไทยมาเพื่อมากินของอร่อยที่เกาหลีนะคะ ว้าว อืม เสี่ยวหลงเปาฮะ โอ้โห โอเค เราก็มากินเพิ่มนะคะ ตรงนี้นะคะ มันจะเป็นขนมปังแล้วก็เป็นไส้ชีสอะทุกคน นี่ ตอนนี้ก็ฝนตกเบาๆ เดี๋ยวเราจะไปตามหาซื้อรองเท้าที่ใต้สถานีรถไฟใต้ดินนะคะทุกคน อืม เดี๋ยวก็จะกลับบ้านแล้วไม่เดินหารองเท้าหาไม่ได้เลย นี่นะคะเป็นคาเฟ่อยู่ที่เมียงดงนะคะ นี่บรรยากาศยามค่ำคืนของเมียงดงนะคะ ไม่ได้มานานมากคิดถึงมากเลย เข้ามาในบ้านแล้
좀 안아주라 그럴 때 얼른.
ว โอ้คิดถึงคิดถึงโอ้คิดถึงคิดถึง โอ้กระตืบเท้าเลย อยู่กับคุณย่าเป็นยังไงลูก
좋다고.
คิดถึงเหรอ มาจุ๊บมัมยังจะรักแต่อาปาไม่ได้นะลูก
뭐 안아주고 그럴 때
เอาเอาจุ๊บมัมก่อน โอ้ไม่จุ๊บมัมเลยโอ้โหจุ๊บจุ๊บมัมก่อน อุ้ยน้อยใจเลยอ่ะ
지민아,
น้อยใจเลยลูกชายถามหาแต่อาปา <laughs> ไปหาป้าไปหาป้าเออไปจุ๊บจุ๊บอาป้าเลยโอ้โหว่าสุด
일로 와봐.
아빠 아빠 그러고
<laughs> ว่าสุดเลยอะ
한 번도 찾지도 않하더니
เป็นเด็กดีไหมอยู่กับคุณย่าเป็นเด็กดีไหม
되게 좋 아하 네. 어디 갔나 생각했나 봐 속으로.
응, 지민 아.
어? 아빠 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 왜 이렇게 좋아?
<laughs> ไม่เอาใครค่ะ จะให้พ่ออุ้ม และแกล้งร้องไห้ดูนี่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  คนนี้นะคะ เดี๋ยวนี้
처음 봤어?
แกล้งร้องไห้
아빠 그렇게 좋아해?
쭈쭈 쭈?
แล้วเวลาพ่ออุ้มก็คือหยุด ใครแกล้งร้องไห้ทำไง ขำทำไง โอ้โห แกล้งร้องไห้
밥 먹고
โอ้นี่นี่คือ acting ของเขานะคะ เด็กหนึ่งขวบสามเดือน
지 민아, 미미
ไม่ได้อยากร้องนะแกล้ง
뭐 하는 거 야? 아빠 그렇게 좋아?
아빠?
아빠, 아빠.
지민이?
<laughs> เออ
아빠가 좋아요? 아빠?
อืมอืม
아빠?
<laughs> ไปจุ๊บจุ๊บคุณย่าก่อนเร็ว หาคุณย่าเร็ว
쭈쭈 쭈 쭈
นะหาคุณย่า
지민아.
หาคุณย่าเร็ว
엄마 쭈쭈 쭈 쭈 쭈.
จุ๊บจุ๊บ
어,
อ้า
<laughs> 아, 아빠한테 오늘 딱 왜 그래?
ว ทำไมอ่ะ นี่นี่ดู acting เขาดู acting